อ่ะสวัสดีครับ นี่ก็คือ Topview Channel นะครับ ก็ สำหรับวันนี้เรา จะมาคุยกันในเรื่องของตัว Financial Accounting หรือที่เราเรียกกันว่าบัญชีการเงินนะครับ โดย ปกติแล้วเนี่ยก็คือการศึกษากันเนี่ยเราก็จะไล่กันตั้งแต่ในรายการในตัว สินทรัพย์หมุนเวียนก็คือในเรื่องของตัวเงินสด รายการเทียบเท่าเงินสดนะครับ รายการ เงินลงทุนระยะสั้น รายการลูกหนี้การค้านะครับ ซึ่ง รายการเหล่านี้เราเคยคุยกันไปบ้างแล้วนะ อันถัดมาก็คือเรื่องของตัวสินค้าคงเหลือนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าตัวสินค้าคงเหลือเนี่ยนะฮะ ในนิยามความหมายก็คือเราจะพูดถึงตัว สินทรัพย์ที่มีตัวตนนะครับ ที่เรามีไว้เพื่อขายตามลักษณะ ของการประกอบธุรกิจ โดยปกตินะหรือ อยู่ในกระบวนการการผลิตโดยปกติเพื่อให้ได้เป็นสินค้าสำเร็จรูปหรือสินค้าที่ มีไว้เพื่อใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการเพื่อขายนะครับซึ่งตรงนี้จากนิยามตรงนี้เองนะครับก็คือถ้าหากเราพูดถึงธุรกิจซื้อมาขายไป นะครับ รายการสินค้าคงเหลือก็คือตัวสินค้าสำเร็จรูปที่เรามีไว้เพื่อจำหน่ายนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากเป็นกิจการอุตสาหกรรมนะฮะ ในตัวบัญชีสินค้าคงเหลือของเราก็ต้อง ประกอบไปด้วยตัวอะไรครับ ตัววัตถุดิบ ตัวงานระหว่างทำตัวสินค้าสำเร็จรูป และอีกอันก็คือหรือมีไว้เพื่อ ใช้ในการผลิตก็คือเรื่องของตัว วัสดุคงเหลือ นะฮะตัววัสดุคงเหลือด้วยนะฮะก็จะรวมอยู่ในตัว สินค้า อ่ะทีนี้ถ้าหากเรามองกันในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ เอ่ออย่างถ้าหาก เรา เป็น ธุรกิจที่ ซื้อขายอุปกรณ์นะฮะไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์นี่ก็คือสินค้าคงเหลือ นะครับแต่ในธุรกิจอื่นซึ่งประกอบการผลิต เจ้าตัวอุปกรณ์นี้ก็อาจจะกลายเป็นตัวอะไรครับ วัสดุสิ้นเปลืองหรืออาจจะเป็นอยู่ในหมวดของกลุ่มตัวพวก เครื่องจักร ก็ได้นะฮะอันนี้ก็คือเราต้องดูตาม ลักษณะของการประกอบธุรกิจด้วยนะอันนี้ก็คือ เน้นเลยนะครับว่าสินค้าคงเหลือก็คือดูตามลักษณะของธุรกิจที่ประกอบนะฮะอย่างเครื่องจักร ก็จะเป็น สินทรัพย์ถาวรสำหรับธุรกิจที่ ทำการผลิต แต่ก็จะเป็นสินค้าของธุรกิจที่ประกอบการขายเครื่องจักรนั่นเองนะฮะแล้วก็มองกันอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ตัว อันถัดมานะฮะคือเรื่องของการวัดมูลค่านะฮะหรือการบันทึก ปกติเราก็จะบันทึกเขาไว้ด้วยราคาทุนทีนี้เจ้าตัวราคาทุนเนี่ยนะฮะ ก็คือราคาทุนที่เราได้เขามานั่นเองนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ในสิ่งที่เราเรียกกันว่า realization principle ก็คือเรื่องของการ รับรู้รายได้นั่นเองครับก็คือ นะครับ เราจะบันทึก สินค้า เมื่อมีการ โอนกรรมสิทธิ์หรือการส่งมอบนะครับ แล้วทีนี้นะฮะ จำนวนที่ทำการบันทึกก็คือ ราคาขายนั่นเอง นะฮะถ้า เราซื้อเข้ามาก็คือ ราคาที่ซื้อเข้าพอเราขายออกก็คือราคาที่ขายออกนะฮะ ซึ่งตัวราคาที่ซื้อเข้าก็คือราคาของทางฝ่ายตัวซัพพลายเออร์ ถูกต้องไหมครับทีนี้อพอเราพูดถึงเรื่องของตัวราคาแล้วนะฮะ อันหนึ่งที่เราต้อง คุยกันก็คือเรื่องของตัว Trade Discount ส่วนลดการค้าอ่า ส่วนลดการค้าก็คือส่วนลดที่ ผู้ขายให้กับผู้ซื้อในทันทีที่มีการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ ถ้าหากพูดกันง่ายๆก็คือ ลดกันตามราคาป้ายนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้ ทำไม ถึงเกิดส่วนลดการค้าขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นของตัวผู้ขายเองนะครับเพราะว่าการขายสินค้าชิ้นหนึ่งให้กับลูกค้าสิบรายไม่ใช่ว่าเราจะขายให้ทั้งสิบรายในราคาเดียวกัน นะครับ แต่ในขณะเดียวกัน การพิมพ์ ใบ ราคา เรามักจะเลือกใช้ราคาปกติที่เราซื้อขายกันเป็นอยู่อยู่ประจำนะครับ ทีนี้ถ้าหากสำหรับลูกค้าพิเศษบางรายเราก็อาจจะให้ราคาลดจาก ราคาใน price list ในใบเสนอราคาซึ่งก็ทำให้เกิดความยืดหยุ่นขึ้นไม่จำเป็นต้องพิมพ์ใบราคาบ่อยหรือเปลี่ยนแปลงบ่อย นั่นเองนะฮะก็คือที่มาของว่าทำไมต้องมี ส่วนลดการค้าหรืออีกอันนึงก็คือ บางครั้ง นะครับก็มีการตั้งราคาเผื่อเอาไว้สำหรับการส่วนลดเล็กๆน้อยๆเพื่อจูงใจให้เกิดการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้อันถัดมา โอเคครับแล้วปกติแล้วเนี่ยตัวส่วนลดการค้าเนี่ยจะไม่มีการบันทึกบัญชีนะครับเนื่องจากว่า เจ้าตัวนี้จะไม่ปรากฏอยู่ในตัว invoice หรือถ้าหากปรากฏใน invoice ก็จะปรากฏเป็นราคาเน็ตอย่างเช่นว่า อ่า ขาย หนึ่งร้อย บาทนะ หัก ลดพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบ บาท การบันทึกก็จะบันทึกที่ แปดสิบ บาท ไม่ใช่บันทึกที่ร้อยหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือ ปกติของตัวเจ้า Trade Discount ก็คือ จะไม่ถูกนำมาใช้ในการบันทึกนะครับ อันถัดมาก็คือเรื่องของการ รับคืนสินค้าและส่วนลดที่ยอมลดให้นะฮะ ใน บ่อยครั้งนะฮะที่การซื้อสินค้าก็จะต้องมีการส่งสินค้าผิด นะครับ หรือส่งสินค้าที่ชำรุด บางครั้งผู้ขายก็อาจจะต้อง รับคืนสินค้าที่ชำรุดนะก็คือเรื่องของการรับคืน แต่ในบางครั้งนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการรับคืนหรือ เอ่อยิ่งมีการขนย้ายบ่อยยิ่งเสียหายมากเราก็อาจจะเป็น ลดให้สำหรับความเสียหายในส่วนนั้นไปอย่างเช่นส่วนที่ มีตำหนิจากการขนส่งก็อาจจะ ลดไปสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา ตาม invoice อ่ะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นเรื่องของตัว allowance นะฮะ ส่วนลดที่ยอมลดให้สำหรับการ ขายรายนั้นๆนะครับ อันถัดมา ส่วนลดเงินสด cash discount นะ ส่วนลดเงินสดก็คือ ส่วนลดที่เกิดขึ้นเมื่อมีการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะฮะแล้วก็เจ้า ตัวลดเงินสดนี้ก็คือลดให้สำหรับตัวลูกค้าที่ ชำระหนี้ ในกำหนดภายใต้เงื่อนไขที่เราให้เอาไว้นะฮะ เช่น สองทับสิบ หรือ สามทับสิบ สองทับสิบห้านะ สองทับสิบ N ทับสามสิบนะ สองทับสิบห้า N ทับสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของการ ให้ discount พิเศษสำหรับลูกค้าที่ชำระ หนี้ภายในดิวสิบวัน สิบห้าวันที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ อ่า อันสุดท้ายที่เราต้องคุยกันก็คือเรื่องของตัวค่าขนส่ง นะครับ ถ้าหากทางฝ่ายผู้ขายจ่าย ก็คือค่าขนส่งออก อ่า freight out ถ้าทางผู้ซื้อจ่ายเราก็เรียกว่าค่าขนส่งเข้า นะครับ freight in นะครับทีนี้ ปกติถ้าหากเราสังเกตในตัว ใบตราส่งหรือใบ invoice ใบขนส่งเนี่ย เราเห็นเงื่อนไข เอฟ โอ บี destination นะฮะ เอฟ โอ บี destination ก็คือ ที่อยู่ของผู้ซื้อ destination อันนี้คือที่อยู่ของผู้ซื้อ หมายความว่าค่าขนส่งอันนี้ ผู้ขายจ่ายให้จนกระทั่งถึงสินค้า สินค้าถึงหน้าโกดังของลูกค้านะก็สำหรับผู้ขายก็เป็นค่าขนส่งออก ทางฝั่งผู้ซื้อก็ไม่เกิดตัวค่าขนส่ง แต่ถ้าหากเป็น เอ่อ เอฟ โอ บี Shipping Point ก็คือความรับผิดชอบกับตัวสินค้าของผู้ขายจบลงตรงหน้าโกดังนะครับ Shipping Point ก็คือหน้าโกดังนะครับ ดังนั้นการขนส่งจากหน้าโกดังไปยังของผู้ขายไปยังหน้าโกดังของผู้ซื้อนะฮะ ผู้ซื้อก็ต้องรับภาระเป็นผู้จ่าย ตรงนี้ก็จะเรียกว่า freight in หรือค่าขนส่งขาเข้านั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวต้นทุนของตัวสินค้ากันนะปกติตัวต้นทุนของสินค้าก็จะก็จะประกอบไปด้วยอ่าคือ หนึ่ง ตัวราคาของตัวสินค้าเอง มูลค่าของสินค้าตัวนั้นอันดับหนึ่งนะครับ อันดับที่สองก็คือ กรณีที่มีการส่งคืนหรือเปล่านะถ้าเราซื้อเข้ามามีการส่งคืนไอ้สินค้าส่วนที่ส่งคืน หรือมีส่วนลดพิเศษที่ทางผู้ขายเขาลดให้แก่เรา ก็ต้องเอามาลดกับตัวมูลค่าของสินค้านะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือส่วนลดเงินสดนะครับ ถ้าเราชำระภายในกำหนดได้รับส่วนลดเงินสด ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนลดรับก็เอามาหักออกจากมูลค่าสินค้า คือทำให้มูลค่าของมูลค่าของตัวต้นทุนสินค้านี้ลดลงนะครับ แล้วก็ส่วนค่าขนส่ง ถ้าเป็นค่าขนส่งขาเข้า หรือพูดง่ายๆคือค่าขนส่งที่เราผู้ซื้อต้องรับผิดชอบ เราก็เอาค่าขนส่งตัวนั้นเข้ามาเป็นตัวประกอบกับตัวมูลค่าของสินค้าด้วยนะครับ และอีกอันนึงก็คือเอ่อบรรดาเหล่าค่าธรรมเนียมในการซื้อค่าภาษีอากรนะครับ ในการซื้อเข้าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวต้นทุนทั้งสิ้นนะครับอ่าครับอ่าถัดมานะครับอ่าเรามาถึงเรื่องของการตีราคาสินค้าคงเหลือนะครับ การตีราคาสินค้าคงเหลือตัวทั่วๆไปตอนนี้ก็คือเราจะ มีอยู่สี่ลักษณะก็คือ อ่าอันนี้ก็คือสี่อันที่เรายังไม่เคยคุยกันเลยใน Top View ของเราก็คือ อันแรกก็คือ first in first out นะฮะ FIFO นะฮะหรือบางคนก็เรียก FIFO นะฮะ FIFO อีกอันก็คือ last in first out นะฮะ FIFO อ่า LIFO นะครับ อันที่สามคือ weight average หรือใช้วิธีการต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก weight average และอันที่สี่ก็คือ specific identification method ก็คือการระบุราคาเฉพาะเจาะจงนะครับ ก็คือการตีราคาสินค้าก็จะมีสี่วิธีนะครับเดี๋ยวจะขอคั่นนิดนึงนะครับสำหรับตัวชีตนะฮะโจทย์เฉลยบัญชีหนึ่งนะครับ เรามีสรุปชุดสรุปโจทย์เฉลยบัญชีหนึ่งนะ ACC หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับจำหน่ายแล้วนะครับ เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะฮะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ชุดละ เจ็ดสิบห้า บาทนะสำหรับการเตรียมตัวสอบนะครับ ส่วนถ้าหากใครจะฟังคอนเทนต์ก็เราก็ยังฟังดูกันไปเรื่อยๆใน Topview Channel นะเราก็จะคุยกันต่อไปนะครับ ทีนี้เรื่องของตัวการตีราคานะครับ FIFO นะครับเราลองมาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับในตัว FIFO นะครับ FIFO เนี่ยเมื่อเราเราให้ตัวอย่างไว้ว่าสินค้านะครับ มีการซื้อเข้าในอ่าหนึ่งมกรามียอดยกมาสิบหน่วยนะครับ ราคาทุนต่อหน่วยคือหนึ่งร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ จากนั้นวันที่รายการซื้อเข้าคือสิบสามพฤษภา สิบห้าหน่วยหน่วยละหนึ่งร้อยแปดบาทนะครับ สิงหาสิบเจ็ดซื้อเข้ายี่สิบหน่วยหน่วยละหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็พฤศจิวันที่สิบซื้อเข้าสิบหน่วยหนึ่งหน่วยละหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนการขายในระหว่างปีนะครับ มีนาคมวันที่สิบขายไปห้าหน่วยนะครับ มิถุนายนวันที่สิบ สิบแปดหน่วยแล้วก็พฤศจิกายนวันที่สามสิบขายไปยี่สิบหน่วยนะครับทีนี้เรามาคำนวณราคาของสินค้าคงเหลือกันนะครับภายใต้วิธี FIFO นะฮะหรือ first in first out นะครับ อ่ะเราลองมาดูว่า วันที่หนึ่งมกราคมยกมานะครับ สิบหน่วยหน่วยละหนึ่งร้อยบาทรวมเป็นราคาทุนทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะครับ จากนั้น สิบมีนานะครับมีการขายออกไปห้าหน่วย ซึ่งเจ้าห้าหน่วยนี้ก็คือ ห้าหน่วยที่คงอยู่เดิมที่หนึ่งร้อยบาทต่อหน่วยนะครับก็คือ ขายออกไปคือห้าร้อยนะครับ ดังนั้นคงเหลือคือห้าหน่วยที่หน่วยละหนึ่งร้อยบาทเป็นห้าร้อยบาท นะครับ ลองจดตามดูนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ จากนั้นพฤษภาคมวันที่สิบสามมีการซื้อเข้า สิบห้าหน่วยนะครับหน่วยละหนึ่งร้อยแปดบาทรวมเป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ดังนั้นณวันที่สิบสามพฤษภาคมนี้ สินค้าคงเหลือก็จะมีทั้งหมดยี่สิบหน่วยนะครับประกอบไปด้วยห้าหน่วยเดิม ห้าหน่วยเดิมที่ยกมาจากวันที่สิบมีนานะครับ หน่วยละหนึ่งร้อยก็คือห้าร้อยกับหน่วยที่ซื้อมาใหม่อีกสิบห้าหน่วยหน่วยละหนึ่งร้อยแปดเป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ดังนั้นราคาทุนของสินค้าในวันนี้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จากนั้นมิถุนายนวันที่สิบขายไปสิบแปดหน่วยนะครับขายไปสิบแปดหน่วยทีนี้สิบแปดหน่วยนี้ภายใต้ first in first out ต้องขายห้าหน่วยที่ อยู่เดิมก่อน นะครับห้าหน่วยเดิมที่อยู่ตรงนี้ ต้องถูกขายก่อนนะครับ หน่วยละร้อยคือห้าร้อยบาทจากนั้นขายไปสิบแปดหน่วยอีกสิบสามหน่วยที่เหลือ นะครับ ขายไปสิบแปดหน่วยห้าหน่วยแรกคือห้าหน่วยที่มาจากตอนต้นปีนะครับ อีกสิบสามหน่วยก็คือสิบสามหน่วยที่ซื้อเพิ่มมาเมื่อวันที่สิบสามพฤษภา หน่วยละหนึ่งร้อยแปดบาทนะครับ ก็รวมยอด นะครับ จากนั้นสินค้าคงเหลือก็จะเหลือเพียง ยี่สิบลบสิบแปดเหลือสองก็จะเป็นสองหน่วยของที่ซื้อมา ครั้งสุดท้ายคือวันที่สิบสามด้วยราคาต่อหน่วยหนึ่งร้อยแปดบาทนะครับ รวมเป็นสองร้อยสิบหกนะครับ จากนั้น สิงหาสิบเจ็ดซื้อเพิ่มอีกยี่สิบ ที่หน่วยละหนึ่งร้อยยี่สิบดังนั้นสินค้าคงเหลือจะประกอบด้วยสองกองกองหนึ่งคือกองที่มาจากวันที่สิบสามพฤษภานะครับ หน่วยละหนึ่งร้อยแปดบาท กับอีกกองหนึ่งคือมาจากวันที่สิบเจ็ดสิงหายี่สิบหน่วย หน่วยละหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น สองพันสี่ร้อย นะครับ จากนั้น สิบพฤศจิซื้อเพิ่มอีก สิบหน่วยหน่วยละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เท่ากับว่าตอนนี้สินค้าคงเหลือเรามีทั้งหมด นี่คือกองที่สามแล้วนะฮะ กองแรกคือยกมาจากสิบสามพฤษภา ด้วยราคาทุนหนึ่งร้อยแปด กองที่สองคือยกมาจาก สิบเจ็ดสิงหาด้วยราคาทุนหนึ่งร้อยยี่สิบและนี่คือกองใหม่ล่าสุดเลยคือพฤศจิวันที่สิบ อีก สิบหน่วยด้วยต้นทุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับณวันนี้เรามีสามกองนะครับ จากนั้นพฤศจิกายนวันที่สามสิบมีการขายออก นะครับ ขายออกไปยี่สิบหน่วย ยี่สิบหน่วยก็คือต้อง first in first out นะครับก็คือไอ้กองแรกสองหน่วยขายไปก่อน นะครับ จากนั้นขายอีกสิบแปดหน่วยนะเนื่องจากขายไปยี่สิบ สองชิ้นมาจาก กองแรก ก็ต้องกองที่สองออกไปอีกสิบแปดชิ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นณวันสิ้นปีตอนนี้ก็จะเหลือสินค้า อยู่สองกองคือ จากสิงหาสิบเจ็ด สองชิ้นกับพฤศจิวันที่สิบอีก สิบชิ้นนะครับรวมเป็นสิบสองชิ้นณวันสิ้นปีนะครับด้วยราคาทุนคือเท่าไหร่ครับอันนี้ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นคือถ้าหากเกิดถามว่าณวันนี้สินค้าปลายงวด เหลือเท่าไหร่นะฮะก็คือ ยี่สิบ ชิ้น ที่ราคาทุนคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนต้นทุนขายตลอดปีนะครับก็คือเราก็รวมจากช่องจ่ายทั้งหมดเลยนะฮะ ที่เป็นตัวหมึกแดงทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ส่วนทั้งหมดนี้ตรงนี้ในช่องรับก็คือรายการซื้อเข้านั่นเองนะครับ อ่าถัดมา ถ้าหากมาเปรียบเทียบเป็นตัว last in first out บ้างนะฮะ LIFO นะครับ LIFO นะครับ ยกมาเหมือนเดิมทุกประการคือ สิบชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับคือ หนึ่งพัน บาทถูกไหมครับ จากนั้นมีนาคมวันที่สิบขายไปห้าหน่วย หน่วยละหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับก็ขายไปห้าร้อยบาทก็เหลือห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับจากนั้นพฤศจิ ซื้อเพิ่มมาอีกสิบสามหน่วยนะครับ ซื้อมาอีกสิบห้าหน่วยก็เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็คือสินค้าคงเหลือก็จะมีสองกองแล้วคือกองแรกจากยกมาต้นปีคือ หน่วยละร้อยกับ กองที่สองคือซื้อมาเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ซื้อมาณวันนี้อีก หนึ่งร้อยแปดบาทสิบห้าชิ้นนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จากนั้นวันที่สิบมิถุนาขายไปสิบแปดชิ้น ตรงนี้ครับคือความแตกต่างของ first in first out กับ last in first out นะครับ ขายออกไป สิบแปดชิ้น สิบแปดชิ้นนี่เรา เอาเจ้าที่ ซื้อเข้ามาครั้งล่าสุดขายออกไปก่อน นะคือสิบห้าชิ้นของกองที่สอง ขายไปก่อนนะครับ หนึ่งร้อยแปดบาทต้นทุนหนึ่งร้อยแปดบาทขายไปก่อนกับ อีกสามชิ้นจาก ที่ยกมาต้นปี นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเหลือเท่าไหร่ฮะเราจะเหลือสองชิ้นซึ่งเป็นสองชิ้นที่มาจากต้นปีนั่นเองคือหนึ่งร้อยบาทนะครับ จากนั้นวันที่สิบเจ็ดสิงหาซื้อเพิ่มอีกยี่สิบชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้เราก็มี สินค้าคงเหลืออยู่สองกองเช่นเดียวกันโดยกองหนึ่งคือ สองชิ้นที่ยกมาจากตอนต้นปี นะครับ กับอีกยี่สิบชิ้นที่ซื้อเข้ามาในวันนี้ <coughs> นะครับ <coughs> จากนั้นพฤศจิวันที่สิบ ซื้อเพิ่มอีกสิบชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ทำให้ตอนนี้เรามีสินค้าทั้งหมด สามกองนะครับ กองหนึ่งจากต้นปี กองหนึ่งจาก สิบเจ็ดสิงหาและอีกกองนึงคือของวันนี้ สิบ พฤศจิก นะครับด้วยราคาทุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นพฤศจิสามสิบขายไปยี่สิบหน่วย ยี่สิบหน่วยที่ขายนี้ก็ต้องขาย จาก กองล่าสุดไปก่อนนะครับก็คือ สิบชิ้นที่เข้ามา วันที่สิบพฤศจิกายนสิบชิ้นนี้ถูกขายไปก่อนด้วยราคาทุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทจากนั้นอีกสิบชิ้นจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาด้วยทุนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ณวันสิ้นปีเรามีสินค้าคงเหลือเหมือนเดิมคือสิบสองชิ้นแต่สิบสองชิ้นนี้เป็นสิบชิ้นที่ ยกมาจากวันที่สิบเจ็ดสิงหา นะด้วยราคาทุนหนึ่งร้อยยี่สิบ กับอีกสองชิ้น นะครับที่ สองชิ้นที่มาจาก อ่าณวันต้นปี นะครับสองชิ้นที่มาจากณวันต้นปีก็คือสองร้อย นั่นเองนะครับตอนนี้เราก็จะมี สินค้าคงเหลือคือ หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งถ้าหากเราเทียบกับ FIFO แล้ว FIFO เรามีสินค้าคงเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าหากเราใช้ last in first out และสินค้ามีราคาเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ สินค้ามีราคาเปลี่ยนแปลงที่สูงขึ้นตลอดเวลานะครับ ก็จะทำให้ สินค้าปลายงวดเนี่ย ไม่แสดงราคาที่เป็นจริงเนื่องจากเจ้าตัวราคาที่โชว์ไว้นี้เป็นราคาในอดีตตั้งแต่ตอนต้นปีนั่นเองนะครับแล้วก็ ทำให้ ต้นทุนขาย สูงเกินจริง นะครับ ต้นทุนขายสูงเกินจริง สินค้า ราคา ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น นะครับตรงนี้คือข้อสังเกตของการที่เราจะบันทึก first in first out กับ last in first out นะครับแต่ทีนี้นะครับ ก็ ในปัจจุบันเท่าที่เห็นมาก็คือปกติแล้วเราจะใช้ first in first out เป็นหลักในการบันทึกราคาทุนนะครับส่วนการแสดงรายการของสินค้าในงบแสดงฐานะการเงิน เราใช้หลักของเรื่องอะไรครับ ราคาทุนนะตรงนี้คือราคาทุนนะครับ ราคาทุนหรือราคาตลาดที่ต่ำกว่า นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากมีเหตุผลอันควรเชื่อได้ว่าสินค้านั้น มีการล้าสมัยเร็ว ราคาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ มีเหตุอันเชื่อได้เราก็สามารถที่จะนำ ราคาตลาดที่ต่ำกว่ามาบันทึกเป็น ราคาสินค้าคงเหลือณวันปลายปีได้นะครับโดยใช้ การทำบัญชีการแสดงรายการบัญชีประกอบ นะครับเพื่อส่งยอดนะครับอันนี้ก็คือ อ่าเรามา กันตรงนี้นะครับเอ่อ ตอนนี้ สรุปคร่าวๆสำหรับเรื่องสินค้าคงเหลือที่เราคุยกันมาตอนนี้นะครับก็จะเป็น เรื่องของการ คำนวณ ราคาทุนสี่วิธีคือ เอ่อ LIFO FIFO นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะใช้ตัวอย่างเดิมมาคุยกันต่อในเรื่องของตัว Weight Average นะฮะ Weight Average แล้วก็ในเรื่องของ Specific Identification แล้วเราก็จะไปคุยกันถึงเรื่องของวิธีการบันทึก สินค้าคงเหลือนะครับก็คือเรื่องของตัวที่เรา ยังค้างกันมานานแล้วก็คือเรื่องของตัว perpetual กับ periodic นะครับความแตกต่างนะครับ แล้วก็เกณฑ์การตีราคาการแสดงรายการนะครับ สำหรับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สรุป ไม่ใช่สรุปครับเป็นโจทย์เฉลยข้อสอบบัญชีหนึ่งนะฮะ เรามีจำหน่ายเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ เจ็ดสิบห้า บาทต่อชุดแล้วก็ บัญชีบริหารนะครับเป็นสรุป พร้อมกับโจทย์เฉลยนะครับอันนี้ก็คือชุดละสามร้อยบาทนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ทางเพจของเรานะครับ ก็โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยวเราพบกันใน ช่วงสุดสัปดาห์นะครับโอเค เพื่อให้ทันกับการสอบในเดือนถัดไปนะครับโอเคครับเราพบกันครับ สวัสดีครับ